หอน้องฟ้าแล้วเด้อ
มา ใส่มือกอง คักไรคักไร
ลง
อาบน้ำอาบน้ำ
เสียจังเด้อ
อาบน้ำเด้ออาบน้ำเด้อ
โอ้ปดจงปดเสื้ออะไรวะนี่
อาบน้ำก่อน
สิอาบเลยวะ
แกเครื่องแกเครื่อง
โอ้ลมแห้งขนาด
โอ้ครั้งแรกในชีวิต จะได้เห็นน้องฟ้า เองเลย
ใหญ่ขนาดนั้นพี่น้อง
น้องฟ้าตะปื้น้องฟ้าตะปื้
โอ้ใหญ่เลย ซัมมหาสมุทรพุ่นเลย
ทะเลทะเลทะเลลาว
ตุ้มเพื่ออันน้ำเอ็มมันเนาะ
ตรงไอ้นี่ตอนนี้ไก่น้องฟ้าเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวจุกเอ
โอ้ย ตุ้มเต็มแล้วอ้าวมันซับอะไร
เมน นี่
สักนี้ได้บ่ดาว
สาขายน้ำมัน เอามาให้ทายบุซื้อได้น้ำมัน ได้ยังบ่ลิตรหนึ่ง
ลิตร30
ตุกน้อย
ภาษาหาบ่
ๆ50เอาเมื่อ50เอาหมดอย่า สิเอารถได้ไป ตกสองตัว ฮอดได้บ่รถขนาด
เงี้ยอ่ะ
30
เท่าไหร่นี่
ลิตร30
ตั้งชื่อคน
เอาสหพัน นี่อาดาครับสาว แนวเที่ยวเที่ยวน้องฟ้า เที่ยวน้องฟ้า
นี่รถเอง
เอ๊ะ ไปคัน จากรถไม้มาดามมา
เกิดจะ เพิ่นญาติบ่ฮอดนี่
เจ๊จัง
ตายกันมาใคร เงินมาอันนี้จุดอันนี้
ใส่น้ำมันเสียบ่ฮอดนะ
ติดจะเลยบ่
ใส่เบิ่ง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 ฮะ
อีบัตรลิตรแล้วเสียนี่
บ้านดิแล้วล่ะ เฮ้ย ปวดดอก
เออน้ำ
เดี๋ยวจะพาแกเอาไหม
ไอ้ข้าวมันตกโซ่มันดิตัดมันดิ
รถในเจาะเลยเนี่ยเบิร์เลย
เออรถในเจาะ
รุดรัดรุดรัด
เอาเป็ดรถหน้าเดี๋ยวโจ้จังจอกไปจัง โจ้ รถเนินเลยอ่ะ
พูดได้มันเครื่องอะไร
หุยเลยน้ำมันเครื่องเลยหุยนี่ใส่ยุ่ยขนาดเด้
แม่นไม่แม่นยุ่ยละเลย
มีตาดอกมันในกระเรจักรเย็นบ้าผมมันมีแต่จิ
คักอ่ะ
ดิเครื่องบ่
ใส่น้ำมันซะ
อันนี้นี่ปลาลิต
บาลิต60เด้
เต้เกิด
หมดอะไรเนี่ย รถเอ็มเติม
เออ
โอ้เติม
ลองลิตรหนึ่ง
รถโย
ลิตรหนึ่งลิตรหนึ่ง
ลิตรหนึ่ง เต็มลายบ่50,000 2,000 กีบ
เต็มตุกเลย แค่เว้ย เดี๋ยวสาว
เด็กเอาเด็กสักลายดีกว่าเรา20,000มังกร20,000จ้างด้วยจีเลย อาจารย์มังกรอาจารย์10,000โอ้ยปลาครับ
ยังไกลบ่สิฮอดลองฟ้ายังไกลบ่
ให้
ไกลดอก
บ่ไกลบ่
ไป
ต้องให้เลย
ยิงลงเลย
ใส่เองอีก25ใส่เอง
พอเลย
ฮอดดีบ่น้องฟ้า ที่เก่าที่เดิม ใส่ โอ้ฮอดอยู่ดอก บัดเมื่อเติมอีก ฮอดบ่ อัดไม่ติดกับบิวนะ
ฮะ
อัดไม่ติดกับบิว คาราบิว
น้องชื่อตัวเลย เลยหน่อยสู้
โย
ไอ้โก้ไปช่วยแค่มา
ระบูดเลย
วายจ้ะ มาฝ่า
เออ
วายจริงเลยพี่ เป็น สิ น่าคิด น่าที่คิดน่าเสริมเจ๊ การทหารโจ้เออการตำรวจ น่าดักมาดองเป็นกระตุ้นเลย โอ้งานตัดหัว โอ้ หักเลขอยู่ไป
จากแก่น่ะ
ตัด
ยังเยอะเลยเนาะ
ดัง ดังตุ๊ดเยอะเลยเฮ้ยนี่
โอ้
หน้าต้นที่อะไรดิ
จอด รูปกัน วิถีชีวิต ชาวบ้านอยู่บ้านน้องตัดฮอนคำฮอนแฮ ไป สิมีคำลายอยู่เนาะ
อ่อนน้อย
บ้านน้องตัดน้อย
นี่ก็แม่นน้องฟ้าบ้านน้อย
บ้านน้อย
บ้านน้อยเลย
ไฮสปีดเลยเดี๋ยวไปจอดเลย
เจ๊ นี่เนาะบิ๊ก
โอ้ คนค่ำเหรอ
โอเคบิ๊กลัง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 อันนั้นนั่น เอ้ยที่ผมลง
รถเพ
เจนบ่ได้เจนเนาะ
จะตายละ
โอ้เจนเจน หรือ
ฮันดอก ฮันดอกแกน
โอ้ไอ้นั่นไป นานเนาะ
หักเรียบร้อย
เรียบร้อยจอยเปอร์เซ็นต์
เบรกหน้าปั้นเนาะ
บ้าน
ใส่เบรกหน้า หายแล้ว
จูดวัดเด็ก เออนายที่นายเตยมั้ง
เราจะเอารถ ถ่าย
มาสวยอาจารย์
ครึ่งทางเลย
อะไรนะ
เออ
หอย
โอ้ย ตายครับ
โอเคเบรก
ยังบ่ทันครึ่งทางรถพังรถพีแล้ว
โอเคเบรกลังเลยนะ นี่ทำอะไรขี้ตั้งขี้ อาเบก
เบิ่งแผนที่ก่อนโอ้ มาไกลแท้
แจ๊ ยังไม่ได้ทำมันจะขี้เหอะเลย
มาโซ่นะ
นายนั่นนี่ เดี๋ยวต่อยมา
เท่าไหร่วะ บ่เห็นน้องฟ้าซ้ำ
บิ๊กหน้า
โอ้ชายแดนเวียดแล้วไป บ่มีเบรกแล้วไปต่อ เดินครึ่งทางแล้วเด้อนี่น้องฟ้า
ขนม
บ้านเฮาเอื้นว่าตรงเกลิ้งอันนี้ภาษาทางกะเหรี่ยง
อันยังมีบ้านคนอีกเนาะอยู่นี่
บ้านน้องฟ้านี่เหรอ
บ้านน้องฟ้า ก็สิมีสาวลายเนาะอยู่นี่
ได้แล้วป่ะ
โอ้
ใส่ให้
อุ่นทองก่อนอุ่นทองก่อน
ถ้าหนุ่มจืนน้ำฝากเก่า
กิน
เอาวัดเดือดสิ
ขนมจีน ขนมจีนเนาะนี่ขนมจีน
อ้าว
บ้าน
อ้าว
บางตัดน้อย
แรกอัตรามันเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แวะอุ่นทองก่อน ออกแต่เช้า เดี๋ยวเข้า ทีมงานสองคนไปก่อนแหละ
ปดุกก็ปลมดักลุ่ม
ไกลที่ดิจ่องนี่
<laughs>
ภาษากลางกับที่นี่ ดีกับ
นี่น้ำเลยนะประทงนี่จะเกิด ไปแล้วมีตังค์คุณครับ
บ่มี มาต่อกันนี่
เรื่องอะไร ภาษาเอามาต่อยบ่
ภาษากองไอ้หยก
เนี่ยสัก
ภาษากอง
สักอะไรได้แต่สักกองนี่นะ
อันนี้อยากมาอันนี้อยากเตาอ่ะ
งานดองงานดอง
แล้วจากปุ่นหนึ่งหยิบลา
เนี่ย
แล้วมัง
ร้านนวลเหอะกี้ อ้าวดา
แถวเตะ งานดองผ้า
nhưng mà su hãy sai nhựa su
<laughs> สั่ง
จุบเปิดอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาไว้
น้ำห้วยยังอันนี้ห้วยยัง
ตายเลย
เสริมสวย
ตัวอินละน้ำ
นูนิดนูนิดอ้าวเติมสวย เป็นไงลูกพี่ไกลบ่
ธรรมดา
กินดังละว่ายเลี้ยงดังเมียน
อากงเดี๋ยว กินละดังเลย
ถ้าต้องไปกด
ยกใจยิง
ขอน้องฟ้าแล้วเด้อ
ใส่มือกอง คักไรคักไร อาบน้ำอาบน้ำ
เสียจังเด้อ
อาบน้ำเด้ออาบน้ำเด้อ
โอ้ปดจงปดเสื้ออะไรวะนี่
อาบน้ำก่อน
ที่อาบเลยวะ
แกเครื่องแกเครื่อง
โอ้ลมแห้งขนาด
โอ้ครั้งแรกในชีวิต ที่ได้เห็นน้องฟ้า
เออ
เองเลย
ใหญ่ขนาดเนาะพี่น้อง
น้องฟ้าอัตปื้น้องฟ้าอัตปื้
โอ้ใหญ่เลย ซัมมหาสมุทรพุ่นนะ
ตุ้มเพื่ออันน้ำเอ็มมันเนาะ
ตรงไอ้นี่แต่ในไก่น้องฟ้าเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวจุกเอ
โอ้เขาเตะ
โอ้ย
เขาตุ้มเตะดาวอ้าวมันซับอะไร
เมน
คักนี้ได้บ่ดาว ตายโอ้
เออจันมาต่อเลย เอา ไปบุดโล
บ่
กันสนะตัง
ไอ้ตึกมันตึกไอ้ยกล้อยก
อยู่เลยจุเอจุไทยเลยไทยยังกองไทยยังสับเลย
มีเจาะตอนนั้นไหม
ตั้ง นี่วิดีโอกัน หนึ่งสองสาม แอคชั่นหนึ่งสองสาม
นี่ตั้งหนุ่มผาอยู่นะฟังรู้ใช่ไหม
บักอมอง
แบบเดือใจตุ้มต้นเลย
กัดแบบจิ้ว มาเอาน้ำเอาน้ำ
มันก็แม่เสียโหมืดมืดเสียเลยใจที่เนี่ย
เอาเสาหน้าถ้าอันนี้เองพูดไม่กันเลย ก็ที่ดูโล
จัดไป ไม่เคยทำเลยอ่ะไม่อ่ะ
เอาเลย
ลองไปตุ้ม ตัวนี้ก็ได้ว่า
ไม่จดตา
ถ่ายเอาหมอ
ฮะ
อะไรนะ
อ่าสู้
เสือแม่เจ๊ไอ้กองเตือนเลยจะไงแห่เส้นนี่
อ่าไม่ตั้ง
อันนี้งานดังเลย
อยู่นอกสุด ฮะ
สอบตัวจะ
อะไรบ่
ถ่ายรูป อ้าว
กองสาเป็นมันยัง
เฮ้ยท่านเลยมอไอโฟนหรือท่านตร
ได้เลยกี่ท่าน บุคคลนะไทยโมอันนี้
น้องฟ้าพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาน้องฟ้า แต่ว่าก็คือสุกเช้า มาน้องฟ้า ว่าสิมีแต่ความสุขสุดท้ายโทรศัพท์บ่าวคุณเสียเนาะ บ่าวคุณเสีย นำไปจนเกือบหมดมือกับบ่ทัน เห็นเขาเก็บแต่ว่านำบ่ทัน กะบ่เป็นหยัง จังได๋กะสู้ใหม่หาใหม่ น้องฟ้า น้องฟ้าตะบือคันมีโดนในคักอยู่พี่น้อง ทีมงาน ถ่ายไลฟ์คลิปเลยวะ บ่แก้วได้ถ่ายไลฟ์คลิปอยู่บ่
บ่ได้ทายนะ ตั้งแต่ปลูกพวกนี้ไล่อยู่แล้วปลูกพวกนี้เต็มที่แล้ว
ในพระ
อุ้ยนำไซคัก
ยึดไปฮานาตากันเลยใช่
โอ้ซุปเปอร์ ซุปเปอร์นี่กันนะ ถ้าใช้ต้องอะไรใช้
ก็มาส้มน้องฟ้าพี่น้องเอ้ย
สมน้องฟ้าน้องฟ้า
โอ้โห
จังได
โอ้โห
รู้สึกจังได
รู้สึกดีอกดีใจ
ที่ได้มาน้องฟ้า ครั้งแรกในชีวิต
ได้มาส้มน้องฟ้าเนาะพี่น้อง นี่แหละน้องฟ้า
รู้สึกประทับใจกับสิ่ง ธรรมชาติอยู่ต่อหน้าของเรานี่ ประทับใจมากๆ
<laughs>
แม่แล้วก็ด็อกเตอร์
คนไทยก็มาครับ
ด็อกเตอร์ใหญ่ นี่ที่เรายังก็เหรอ
อาบน้องฟ้าอาบน้องฟ้า
สุดยอดสุดยอด น้องฟ้า
ลาวคัก
งามสมคำลำลือเด้อ
มายามเดือน4เดือน5นี่ครับ
มาครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ มาฮอด
โอ้ยมีป่าได้เคยยิน
น้องฟ้า นำใส่คัก
งามเนาะงามเนาะ น้องฟ้างามเด้อ มาฮอดน้องฟ้าแล้ว
โลโลรับไกลดอกเลย
มีอยู่บ่ FC น้องอยู่น้องฟ้านี่มีอยู่บ่
ต่างประเทศ สามารถมารับชมได้พี่น้อง ทีนี้เป็นเมืองซานไซแขวงอัตตปือบ้าน น้องฟ้า ทางนั้นก็จะมีบ้านน้องฟ้าแต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสไปถ่ายแล้ว
มาเป็นประเทศ
เราจะมีรูปให้ถ่ายให้ฝากให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง รูปบ้านน้องฟ้าเนาะ จุด มุมนึงแต่มุมนี้นี่อาจจะบ่เห็นพุ่นฝากเบิ่งพุ่น
เลยเมนก็ปิดมัดเลยกะไอ้แกมึงว่าบ่ไป
ฝากเบิ่งพุ่น
ไทยด้วยจ้า
พายตามนี่ตะแลกะพาย
ซุ่มพอ
โอ้ นักหน่วงพายดูเลย
ไป
อยากไปพายเรือได้เนาะ
มีเหือนี่ไปพายนะโอ้
จะได้เรียมนอกรุ่น
ทะเล
ลองเฮ็ดคลิปในตำนานเจ้า
เกือบ
เขาว่าพายเหือบ่ฮอดฟังเขาว่า
คลิปในตำนาน
พายเรือมาอ้อมบ่ฮอดปังบ่เขาว่า สิฮอดจังได๋
ไทยโลกแน่บ่
แม่นบ่1กิโลคือสิได้เนาะ1กิโลความกว้าง
ได้แล้ว ได้ แม่
อุ่นใจแล้วที่ได้มาน้องฟ้าเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นว่าต้องเพลงเนาะนี่เนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าน้องผาแม่นบ่
เพลง
ตรงเกรง
ต้องเพลง
แม่น
ฮะ
แม่นเนาะ
แม่นซะเลยตักเพลง
เพลง
ตรงกระอกมาใส่ตรงกระอก
Kita mau ke?
หมดด่างเอาเสียน้ำมันมือ
ยืนเลยนี่อัศจรรย์เนาะ
มือดาเพียวแล้ว
มึกเบาเล่มเบาอันนี้คือตาทงโกกระเมนกิจตาเบาน้องถ้วยแก
ทะเลน้องฟ้า นี่คือทะเล ที่ลาว ทะเลที่ลาว
ว่าบ่เฮาแบบให้ไปรู้เฮเนาะ
ไผว่าอยู่ลาวอยู่ประเทศลาวบ่มีทะเลนี่เด้อมาเบิ่งเด้อ
นี่เด้อทะ
เด้อทะ
เลประเทศลาว
เลในประเทศลาว
ทะเลในห้องอยู่
บ่เกินเอซื้อ แบบเที่ยวด้วยในตีนไปจะเอะยอม เนาะ
โอ้มาดังฮะไว้จะนี่ละอย่าเลยซะ
โอ้หาเขื่อน
อามุดเรราเกินนะ
แก
มุตามเอ
เม่นดากเด้เกยบ่หมอนนะ
เอามุด ปันนิน
บ่โยแข่งใบโยแข่งใบกันเนี่ยดื้อประมาณในกงเสือไป กงเสือไป เบ้โย โอ้ยำระบาดเลย หาเขื่อนโยเหอะคือโยหอยยึกมือเนี่ยอี
แบบ แบบน้ำวนเลยน้ำแบบน้ำ
น้ำตีนะ
เธอดัก
แบบมันค้างเลย
ข้าง
มันอยู่บนเดียว
ดากไอ้อ้ำนะ ตีนี่ เยอะนี่ตีนี่ตี
ไป ข้างตีเลย
งานนี่ตีนี่ตี
ว้า
นับด้วย
หนาวหนาวหนาว
อู้หนาวอะไร
ว้า
เย็นเย็นเย็นอากาศเย็นอากาศเย็น
คันมีเครื่องนี่คันมีเครื่องนี่สะอาดเลย
น้องฟ้าฟังเพลง
ที่เป็นเท่านี้คิดว่ากับไปหมดเลย เงินกับอะไร มาเกิดตัวไหม
กล้องไอ้บักไอ้
200-300 กล้อง
เย้
B12
เอ็นเอาจ่าก็เรียกเลย
360
จ่า
ไม่เปิดตึกอ่ะ
เออเนาะ
บางรุ่นด้วยจึงก็ให้เราไป
น่าเจนะ
ไอ้ยะสิ ต้นฉบับ แห้งเปิดแจ้งเก
โลดไอ้ปั่น
น่าเนาะ เออปลินสับเรา
ได้โปรดอย่าทำอย่างนี้เลยเห็นโทรศัพท์กันก็ต้องเอาคืนจ้ะ
โอ้โหท่านนี่
ได้เงินในปักละแล่ไทยเป็นโอ้
บนแม่สนาม
เขา
สนามบิน
เขาตาขึ้นเริ่มปีกให้มังเลยแต่ในตัว
พูด ทางเบื้องนั่นกลางเป็นตั้งเป็น มีหญ้าหัวโลน
แคมปิ้งเดือนยามอยลนเขาดาวคอม
สวยสดงดงามอีหลี ดังคมเอ้ยดังคำสม ลือคำล่ำลืออัตตปือ
ขายคำแลกไก่ สารวันที่ให้ขายช่างแลกกระบองพี่น้องเอ้ย อันนี้มันอยู่เขตอัตตปือเด้อ ได้เห็นคลิปนี้ก็มา เบิ่งมาชมได้เนาะ แขวงอัตตปือเมืองซานไส้
พิกัด
สถานที่เนาะ เป็นเขาเอิ้นว่าชื่อนี่น้องป่าเนาะ มาชมได้เด้อ
เสียง ตัวแทน ภาคเสียง
ไก่นี่ไก่ พาเที่ยว ไก่พาเที่ยว
เนี่ย มีสัมผัสอะไร สัมผัสอะไรไหม
เดี๋ยวสัมผัสเนี่ยสัมผัส
หนาวหนาว
วัดกุราไหม
หนาว
จะได้มาครั้งแรกเนี่ยเป็นอะไร
รู้สึกประทับใจเนาะได้มา ครั้งแรกในชีวิตเนาะ ดูดี
พัดเตอร์สัมผัสเตอร์
ผัดไอก็
จะได้ไอ้แก้ว
จะได้
ที่ได้มาน้องฟ้า
อ๋อ ก็ มีความสุขเนาะ
น้ำกล้องน้ำกล้อง
ครั้งทำอิฐบ่เคยได้ไป
แม่นบ่
อันนี้ครั้งทำอิฐแหละมาฮอดน้องฟ้านี่บ่ได้อยากเข้ามาส้มก็
ส้มได้เนาะ
อยู่อันนี้ จุดพิกัดกับเมืองแขวงอัตตปือเมืองซานไซพี่เด้อ
บ้านน้องฟ้า
บ้านน้องฟ้า
เก้าเอ้ย
ทางแขวงอัตตปือพี่
มากว่าสิฮอด
มาส้มมาเที่ยวได้
น้องฟ้าก็มี หลายบ้าน หลายบ้าน กว่าสิฮอดน้องฟ้าเนาะ ขึ้นมาแต่ซานไซก็ประมาณ100กว่ากิโล ตัวร้อยตัวกว่าจักเท่าไรบ่ฮู้
200 กิโล
แต่ตัวเมืองซานไซ
200 300 กิโล
หนาวหนาว
เอาเนาะ
โอ้ย
มาสิอาบกันน้ำเว้ย
เลยมันสิ่งที่ดีหรอก
มันปิ้งหำเนี่ยแบบอันนี้เนี่ยมันปิ้งหำจะน่านี่ลืมเสื้ออีก
คือเอาสมมติก็เลย
คุมมานี่โทรศัพท์หน่อยนึง คุมอยู่
พุทธโบเสไทยลักสิ่งต่าง
มาน้องฟ้า โทรศัพท์หน่อยนึง
ก็เลยเอา
เสีย
ผู้สาวต้อง
ไทย
เป็ดน้ำเป็ดน้ำ
เห็นกับตาแต่ว่าบ่ส่งคืน
ใส่
เด้มันลอยแล้วมันลอยไปพุ่นเลย
ใส่ปะ
เด้เป็ดน้ำหั่นน่ะ
แสดงว่าคอยบ่มีบุญ
บ่เห็นบ่
บ่เห็น
นี่นะ
เออ
เห็นแล้วบ่
คอยเบิ่งพูนทางนั้น
โอ้มันเห็นที่
สุดท้ายมันอยู่นี่
มันได้หมดเลย
นี่ตัวมันน่ะ
อยู่มอๆเลยเนาะ
สองโตเด้
หลายโต้หลายโต้หลาย
สองโตซื่อ
เห็นทั้งสองโตจักไปใส่ละตัวหนึ่ง มันวนเวียนแถวนี้แหละ แต่บางเสาร์แหละ
ขนาดเป็ดน้ำยังหลอด ขันจะมุดก็หลอดได้เสีย
ว่าไปสิรอบ
บ่หานแล้วเฮา
เมื่อเนาะ
เอาคลิปนี้ก็สิจบคลิปซ้ำนี้
โอกาสหน้าได้อยู่ตึกเว
เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนเส้นทางก็ค่อนข้างไกลตอนนี้ก็11 โมง
แต่ว่าสิลง
ย่าน เมื่อบ้านบ่ฮอด
สารไซอีก
เมื่อบ้านก็ เกือบ200 กิโล
บ่สิพาเทิงเด้อสาวทงไกโอกเด้อเห็นโทรศัพท์กับบ่ส่งคืนโคตรใจดำเลย
แม่น
พาเทิงสาวทงไกโอกเด้อนำที่นี่กับบ่จอดซ้ำ
หน้าตาคือว่างามอยู่นะแต่ว่า
ขี้คุยแฮงรีน้ำใจกับบ่มี
หัวใจคือดำแท้
โคตรใจดำเลยไปนำฮอดบ้านก็บ่เห็นซ้ำ
จะลอยทหารมาจับได้
โทรศัพท์เสียของ เจ้าของซองเองเนาะของบ่าวคุณ อ่ะ ไป
ไปกลับก่อนกลับก่อน
แต่ว่ากงวิธีอ่ะ
กลับ
ฮะแล้วเนาะ
เฮ็ดอัดถอดซิมแล้วก็ลงสตอรี่
วักมันไม่จบเหรอ
ไปเมื่อ
เฮ้ยพูดมวกเลยเฮ้ยพูดมวก
ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ทำนี่ก่อน
คุโม
คือว่าน้องฟ้ายังคุมอยู่ขอบใจเด้อ
น้องฟ้ายังคุมอยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบใจพ่อปู่พ่อยา
เห็นแล้วอยากเขามาส่งขึ้นไปจักวันนี้เนาะ
น้องฟ้าที่ โอ้ยเนาะ
อยากเพิ่นมาส่งขึ้น
เพิ่นมาส่งคืนที่ไหน
บ่ส่งคืนดอกมันตก
เพิ่นบ่เห็น
แม่นเลย
บ่นี่แหละนี่คุมนี่แหละบ่แม่นบ่
จะได้ว่ามันตกบนนี้เนาะ
โอ้
นี่ตกแล้วนี่
ยังดีอยู่บ่มีใครเห็น โศกยังดีอยู่
แล้วละกุ้งไปเองบ่ไป
สวัสดีสวัสดี
เลยอยู่เด้งไปบับเลย
ดูนิดเนาะโอ้ ยังมีบุญอยู่ยังมีบุญอยู่พี่น้อง
อะไรอยู่อะไรอยู่
ยังได้รูปอยู่ยังได้คลิปอยู่
โอ้ย
โอ้นั่นแหละ
ปิดเด้อปิดเด้อสาวทงเคยโอกยังใจดีอยู่อันนี้ สาวทงเคยโอกเอามาคืนให้เด้อ
ขอบใจน้องฟ้าเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ใจน้องฟ้าเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ใจกับใจ
ขอบใจพ่อปู่แม่ปู่อยู่
สาวทงเคยโอกเด้อ เอามาคืนแล้วโทรศัพท์นี่
หนองฟ้าเด้อ
เอามาคืนแล้ว
เออสาวทงเคยโอกเอามาคืนแล้ว
เอ็นมันน่าแต่งดี
เด้ เออใช่
เอามาแม่ก็โทษถูกขออภัยเนาะ
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่พี่น้องมันตกอยู่นี่โอ้คิดว่าสาวทงเกโอกพอเห็น
ขอโทษ
แสดงว่าเขาย่านเฮาสั่น
แม่แหละขอโทษขออภัยนำเด้อคันตูใส่กะ
เขาย่านเฮา เออ
ตูเห็นผิดปกติดอกอันนี้จึงนำ
เออมันผิดนะมันผิดนะ
นายแอลาจากคุณ
ผิดปกติแน่
แสดงว่าเข้ากระยาน แบบอยู่นอกอยู่หน้าเลยเขายานเออ ยังคือเก่าอยู่ คัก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  โศกยังดีอยู่พี่น้องโอ้เนาะยังเห็นอยู่
นี่ตอนเป็นยังดอกเอเคปี
ยังตกอยู่บนนี้
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าพูดยังอย่าพูดได้
ผมเป็นยังแล้วเฮามีความสุขแล้ว
ใจหายแล้ว
ไอ้ที่อย่าพูดเลย
มีความสุขแล้วบ่เป็น
ไอ้กี้
สาวใจหายแล้ว
ลงใจแล้วลงใจเลย
ยกถูกบังตัวกี่
ไป
ลงใจลงใจ
นี่คิดว่ามัน มีคนพอแล้วสุดท้ายมัน ตกเฮียบนนี้ทีมงานยังพอ โอ้เนาะยังมีบุญอยู่ คนลุกคนลุก โอ้บังเอิญ กลับบ้านนี่กะรถเพ สุขาด คันนี้สุขาดคันนี้
ไม่ได้คิด
หูกระต่ายขาด
ดังมัน
บ่มีเลย
ตาย
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแนวนี้
ตบเตะบราม
เสียได้สั่งสัมภาระ จับกองข้างในดู จับไป
14ใช่
มาน ตอนมาก็มานซ้ำแหละยางแตก
ถุง
ตอนกลับ
เลยถุง
ตอนกลับก็โซขาดอีก ไหนสะจุเกตอันเอาเบาดาด่างกับปลาจำ ดาจุมันยาก
เพรถไอ้ หมอเพรถไอ้ตัดถึงเป็ด
หมอตั้งเลย
จอดอันนี้จอด
จอดเลย
ยากอันจอด